โอเคครับวันนี้ อยู่กับสองคนเมียงมาก เขาจะมายะมากินแป้งนม
ตอนนี้เขาย่างเสร็จแล้วเนาะ
ครับแป้งนมวัวนะครับ
โอเค
เดี๋ยวเขาจะมาซอยกันก่อนซ
ซอยยิก
ซอยยิกๆอ่าฮะ ตีนบักเอกเลยครับ โอ้สีหม้อเว้ย
เออ
โอ้ยังคมเลยก่อนนะ
เอามาเลยจิ้มเลย
อ่าเอาเอาตีนี่ก็ได้มา
จิ้มใหญ่ๆนะ
เอาผมขอกุ้ยน้ำจิ้มให้หน่อยเนอะ มา อืม
เป็นไงครับ
อืมอร่อยเฉย
มันอร่อยมันมันจะมีสิ่งที่อร่อยเลยนี่เหมือนกันอ่ะ
อืม
ไปลุย
ขาดได้ เออ
คนขิงลูกมั้ยล่ะ เอาเอาเอานี่ลองลองอันนี้จิ้มมั้งแกงผักกาดใส่จิ้นวัวครับ
อ่ะ มา เมนูต่อไปเช้ามาแกงผักกาดนะไหนนะ จิ้นหัว
เออจิ้นวัวจิ้นวัว
แป๊บนึงตักยาเลย
ไปลุย
อืม อันนี้ก็หม้อเนอะหม้อนะ
อืมมามามา
หม้อครับ
โอเคไปแล้วครับผม
ปากันปากัน
เจอกันแค่นี้ครับ
เออ
<laughs>